สวัสดีครับ กลับมาพบกับ RePower Thailand กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพามาชมการติดตั้ง KW HLS Evolution ผลงานจาก RePower นะครับ คันแรกในประเทศไทย บนรถ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman รหัสตัวถัง เก้าแปดสอง นะครับ ก็สำหรับเจ้า Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman คันนี้นะครับ ได้มีการทำการติดตั้งช่วงล่าง KW Suspension รุ่น KW วี สาม ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการ set up ความสูงของรถคันนี้เนี่ยเราโหลดเตี้ยลงมานะครับ เพื่อให้มีสมรรถนะการขับขี่ที่ดีขึ้น ช่วยลดอาการ body roll นะครับ ลดอาการตัว weight transfer นะครับ หรือการถ่ายน้ำหนักระหว่างเพลาหน้าและเพลาหลังนะครับ แต่ปัญหาที่พบเจอนะครับสำหรับคันนี้ก็คือเมื่อโหลดรถเตี้ยลงนะครับ ก็จะพบว่าการใช้งานเนี่ยขับในชีวิตประจำวัน daily use ไปเนี่ยนะครับ ก็พบว่าการไปห้างนะครับ ขึ้นทางลาดชัน ขึ้นลูกระนาดเนี่ยครับ จะมีความลำบากในการใช้งานอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่ง ปัญหาเหล่านี้เนี่ยมีทางออกในการแก้ไขนะครับ ซึ่งสำหรับลูกค้าท่านนี้เลือกเข้ามาติดตั้งเป็นเจ้า KW HLS Evolution นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบลิฟต์ยกรถนะครับ ตัวนี้จะเป็น HLS สอง ก็คือลิฟต์หน้าขึ้นมานะครับ สามารถยกหลบหลีกอุปสรรคเนี่ยได้สูงสุดถึง สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็ตัวนี้เรียกได้ว่าจะเป็นตัวที่เป็นทางออกสำหรับเพื่อนๆที่โหลดรถเตี้ยลงแล้วต้องการเพิ่มออปชันในการหลบหลีกนะครับ ให้เหมือนเจ้า Porsche ตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง ซีรีส์ เก้าเก้าสอง ที่มีแอปพลิเคชันยกหน้านะครับ มาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานกันเลยครับ จริงๆทาง KW Suspension นะครับ ได้พัฒนาระบบ HLS เนี่ยมาเป็นเวลานานมากแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ได้พัฒนาตัว HLS เนี่ยเป็นรุ่นใหม่เรียกชื่อว่า HLS Evolution ซึ่งตัวนี้จะทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ มีขนาดที่กระทัดรัดเล็กลง น้ำหนักเบาลงนะครับ ใช้พื้นที่การติดตั้งน้อยลง และยังลดงานดัดแปลงการติดตั้งบนตัวถังได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิวการใช้งานเจ้า HLS Evolution สอง นะครับ บน Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman คันนี้กันนะครับ ไม่รอช้าเราไปติดตั้งกันเลยดีกว่าครับ ไปรับชมกันเลย ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ KW HLS Evolution บน Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman รหัสตัวถัง เก้าแปดสอง นะครับ คันนี้ก็พร้อมส่งให้ลูกค้าไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีของเจ้า KW HLS กันก่อนนะครับว่ามีข้อดีอะไรบ้าง หนึ่งเลยก็คือการที่ช่วงล่างนะครับสามารถยกหลบหลีกอุปสรรคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกระนาดนะครับ ตัวชะลอความเร็วนะครับ การขึ้นเนินทางชันอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับ เพราะคันนี้เองอย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะครับ โจทย์ของคันนี้ต้องการสมรรถนะช่วงล่างที่ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ KW ตัว วี สาม ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยรถจะเตี้ยลงนะครับ คันนี้ก็ปรับเตี้ยสุดเลยจัด fitment ให้สวยงามด้วยนะครับ ลดอาการ body roll นะครับ ลดการ transfer ของน้ำหนักระหว่างเพลาหน้าและเพลาหลังนะครับ ก็ส่งผลให้รถเตี้ยเวลาไปไหนมาไหนก็จะลำบาก การที่ติดตั้งเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปก็จะสามารถช่วยให้การเดินทางเนี่ยง่ายดายมากขึ้นนะครับ ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือตัวนี้จะเป็นสินค้าตรงรุ่นนะครับสำหรับ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman เลยนะครับ ลูกค้าที่ติดตั้ง KW วี สาม ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถมาเพิ่มชุดนี้ทีหลังก็ได้นะครับ หรือจะจัดชุดโช้ค KW วี สาม พร้อม HLS ไปเลยก็ได้ หรือสามารถเลือกใช้กับโช้คเดิมติดรถนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ มีแอปพลิเคชันรองรับอยู่มากมายเลย แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถ sport car หรือซูเปอร์คาร์อื่นนะครับ ที่ต้องการ ความสะดวกสบายแบบคันนี้นะครับ HLS ก็มีผลิตรองรับให้หลาย ๆ รุ่น เป็นรถรุ่นไหนก็สอบถามพวกเรา RePower มาได้เลยเลยครับ ติดตั้งโดยทีมงานช่างผู้ชำนาญการอย่างแน่นอนครับ เพื่อนๆนะครับที่สนใจอัปเกรดช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนล้อแม็กยางนะครับ ก็ฝากร้าน RePower ของพวกเราไว้ด้วยนะครับ ตัวสินค้าจาก KW Suspension หรือ SC Suspension นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เพื่อนๆ ไม่ว่าจะใช้รถ Audi บี เอ็ม Mercedes-Benz Toyota หรือว่ายี่ห้ออื่นยี่ห้อใดๆก็ตามนะครับ ก็สามารถปรึกษาพวกเราเข้ามาได้นะครับสำหรับปัญหาช่วงล่าง หรือว่าอยากตกแต่งล้อยางให้มี fitment ที่สวยงามมากขึ้นนะครับ ก็เรายินดีให้ข้อมูลแนะนำนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้บริการเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ เราพร้อมดูแลอย่างแน่นอนครับ พร้อมบริการหลังการขายสุดประทับใจอย่างแน่นอน ก็ฝากช่องนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อของเราไว้ด้านล่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เราจะเอารถอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆ ชมประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ อัปเกรดช่วงล่างให้ดีขึ้น เพิ่มความสวยงามล้อแม็กให้สวยงามมากขึ้น เติมเต็มความพอดีของซุ้มล้อได้มากขึ้น กด Subscribe ติดตามช่อง RePower Thailand ไว้ได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ